ดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้เรากำลังไปนู่นค่ะ อันนี้น้ำพริกนะคะ ตามเรียบร้อยค่ะ เพราะว่าฝนตกก็เลยต้องมัดแบบนี้ไว้นะคะ อันนี้ต้มไก่นะคะ เสร็จแล้วจ้านะคะ นี่ ต้มไก่ น่าทานมาก อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ เป็นใส่เป็นถุงแล้ว เดี๋ยวเรารีบไปนะพ่อกลัวฝนตกเนาะ
เออ
ไปค่ะ หนูหวายรอแม่อยู่นี่เด้อ หวาย รอแม่อยู่นี่ก่อน เดี๋ยวแม่มา ไปไม่นานหรอก นี่นะคะ ฝนตกค่ะวันนี้แต่ไม่แรงนะคะ แต่พอเป็น คิดว่าน่าจะไม่ตกแล้วล่ะค่ะเนาะ ท้องฟ้าก็เริ่มจางละ ตกพอชุ่มเย็นนะคะ มาถึงแล้วนะคะ
รอแล้วบ่
มาถึงแล้วมีคนรอแล้วบ่
รถบ่นี่รถ
โอ้กำลังพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเชียว นะคะ มาแล้วมาแล้ว สมทบมาแล้ว ลุงอยู่นี่บ่
ขึ้นไลฟ์สดอีกบ่
ใช่ไลฟ์สดอีกต่างหาก จันหอมแล้วไลฟ์
ในวันที่
โอ้ย
โอ้แม่หวัดดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
เอามาแล้วบัดนี้มาแล้วเอาอย่างมาส่งเนาะนั่นน่ะเนาะ
อ๋อต้มไก่หันแหละเนาะ
ต้มไก่ นะสองมือแล้ว ไปแล้วแล้วรายละเอียดอีกนิดนึงเดี๋ยวเนาะซ้ำเหนียวยิบจ้อย
มือจะ
หลังเลิกงาน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มือ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สิบสองก็น่าจะเก็บรายละเอียดด้วย
แมนเก็บรายละเอียด
ฟังเลยจะฉีดก็
โอเคนะพี่น้อง
นะคะ
ลุงพลก็ การันตีแล้วนะอู้
ก็ให้กำลังใจพี่เจ้านะ
ลุงบอกว่าว่าให้กำลังใจเลยค่ะ
แต่ละอันแต่ละอันเนี่ยเจ้าขึ้นมาเล่า ซ่อนคักบันไดแน่นหนาขนาด
เดี๋ยวตอนนี้มาแล้ว
ผู้ตัดเล็กนี่มือละเป็นร้อย
ไก่มาแล้วนะคะเนี่ยค่ะจากแม่ผู้ใหญ่นะคะต้มไก่ต้มไก่
ต้มไก่ร้อนๆจ้า
ต้มไก่ต้มไก่ยิ้มบ่ครับ
ฮะ
เออสลอ
ต้มไก่ยิ้มบ่ครับ
ไก่บ้าน
มาดอเลยกระเดากระเดา
ไก่บ้านบ่ยิ้ม
ยิ้มบ่ว่าว่า ว่าเอาสูตรยิ้มมาบ่
บ่ได้ยิ้มมันบ่มี
ร้อนถูกแล้ว ฮะสลอมันมาดอเลยกระเดากระเดา
ไม่มีสูตรยิ้ม
นี้นะครับกระเดากระเดาวันนี้นะครับ เราทำงานเนาะก็ ขึ้นหน้าไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
กระเดา
ลุงป้ากลับแล้วบ่
ร้อน
ลุงพลป้ากลับแล้ว
ต้มไก่มาถึงแล้วร้อนๆ
ป้ามือแล้วบ่
อยากฝากเป็นกำลังใจให้
ลุงลุงเราไปกินแต่ในเฮิรนบ่ค่อยเราไปเอาเฮิรน โอเคค่ะ ป้านอนนี่บ่
สำหรับคลิปนี้นะคะลุงก็
เพิ่นนอนนี่บ่มื้อนี้นะ
พบปะนะคะยูทูบเบอร์นะคะ
เอิ้นมากินน้ำเดียวพี่ละ
มี
ต้มไก่ใส่ทับที่
การถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็มีต้มไก่แม่ผู้ใหญ่ก็มาถึงแล้วนะคะ จาก เอฟ ซี นะคะที่มอบให้กับช่างทีมงาน
ใช่ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะเอสเอ็นจกข้าวเหนียวกินค่ะนะคะ
แอนก็กินแบบนี้ก็ได้นี่เพราะว่ามันเจเด้ แบบนี้ก็เจ
น่าเน้นบอลเลย
นี่เป็นถุง
ก็ ขอบคุณนะ
อ่า
ฮะ
พี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
ขอบคุณมากค่ะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปนะคะ
ปลากับบ่แม่นของเก๋เฮ้ยใครว่าเนาะ
ที่สั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์ปลาเจลากิน
โอ้ยมาสร้างว่า
ก็เจได้ล่ะ ช่างพง ก็มี
บอต้นเล่า
โหรอแอ๊กแอ๊กแถบนี้
ไม่รู้ว่ามีมีทั้งครีม
ปาติสังขโยเด้อสัน
ซื้อซื้อซื้อ
ขอบคุณมากเลย โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้
ไปหรือบอก
เอาที่พากันกินข้าวมันสิฝนมาแห้งได้หั่น
เดี๋ยวให้กินกันให้ ต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ดูโฆษณา
ฮ้อนๆอยู่นี่
ช่องช่างพงไอเดีย Channel ด้วยนะครับ
โอ้ยมีกิน
เคนมาแล้วเคนมาแล้ว
อ่า
นี่
เคนมาแล้วเคนมาแล้วบ่อนี่บ่เคนเฮา น้ำพริกก็แม่ต่ำมาเฮ้อล่ะแก้วนี่
ป้าข้าวลงคลิปเสียงเฮาก็ข้าวคนใหญ่ปะ
ตกนะคะต่อก่อนหน่อย
ก็ใช่ปะ
รถไฟคืองามใส่นะพี่น้อง
เออก็นี่คุณคุ้นว่ะ
คุณคุณใช้บ้านเฮาบ่
คอนเนคเตอร์ได้นี่
ว่าไปเหรอ
ข้าวคนเบ้
ว่าคุณคุ้นอยู่
นี่นะคะร้อนๆเลย นี่เทนเลอร์แบบนี้บ่เทนเลอร์เรานี่
เอาดิ นี่ละรุ่นนี้ละนี่ละรุ่นนี้ละ
ไหนรุ่นนี้บ่
เออ โอ้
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 รุ่นนี้นะคะแอน
นี่แหละ
นี่ละ
โอ้ใหญ่มากเลยเนาะ
ก็มีของที่กูบอก
รุ่นนี้ทั้งหมด
เอารุ่นนี้ละ
ห้าคัน
อาจจะอาจจะสั่นกว่านี้หน่อยนึง
แม่ใหญ่จันหอมเอ้ย
อ้าวพ่อพ่อ
แม่ใหญ่จันหอมไลฟ์สดนะหยุดก่อนเด้อค่ะเด้อให้ให้ลุงพักผ่อนเด้อ
พ่อนิ่มพออยากอยากอยากไปนั่งหน้าได้
ฮะ
อ่า
อยากนั่งหน้ารถเทรลเลอร์
มึงก็อยาก
ไปเอากับข้าว
เดี๋ยวไปลงคลิปก่อนนะคะ
เขาจะขึ้นน้ำมาล่ะ
แป๊บหนึ่ง
ที่ไหน
รักแล้วเนาะ
คนขับเขาก็เมียลูกนั่งน้ำ
อ้าว
เอ้ยบ่มีดอก
อยากนั่งเอาเลิกเอาไส้น้ำเขานี่แหละลุงเอ้ย
อ่า
เนาะ
แต่กดมานี่
อยากไปนั่งเอาเลิกเอาไส้น้ำนี่แหละเนาะสักหน่อย
ต้อง
เอออย่าเพิ่งกินเด้อ
สั่งเขาไว้มีแต่คนขับมาเด้อว่าซั่นน่ะ
ไปเอาไปเอากับข้าวมาอีกก่อน
ยังไม่กินแม่ทาอยู่นี่ล่ะ
สั่งเขาไว้มีแต่คนขับเด้อ
คิดไว้ก่อน
เอาไอ้โทรศัพท์กันนะ
เอาเพิ่งมาอัพโหลดคลิปดู แกงไก่
ไม่ได้แกงนะคะต้ม
เออ พอเมียตั้งชื่ออยู่พอตั้งชื่อเด้อ
เดี๋ยววันหลังค่อยแกงใส่หวายแกงใส่หวายแซ่บๆ
พอยังมาเปิดดอก
ไปเอาถ้วยชามเลยเลยนะถ้วยร้อน
น้องปอนไปเอาถ้วยชามลูก
ป้าเธอคือแดงแน่นั้นใช่ไหมไง
นี่ยังลูก
ข้างบนอ่ะ
โอ้ยฝนทางมันไหลเมแห้งก็นี่ได้
แดดออกแล้วอันนั้นน่ะ
เฮ้อแดดที่เราจะเงียนโต
ลิงตาพออ้อมเลยแดงๆนะ
พระองค์ปู่นี้ไม่ได้ตกแรงได้นี่
บ้านเขาเอื้อนลิงตาพออ้อมอ้าวบุญตาพออ้อมแล้ว
มีตากผ้าอ้อมบ้าน
บน
ลิงลิง
ตะกี้เก็บแล้วแห้งแล้ว พอเอาแห้งแล้วเก็บแล้ว
ยำแรกมันก็ลิงตาพออ้อม
อ๋อมันแดงๆนะบ่
ครับ ฝนตกใหม่แล้วแต่มันตัดกระแสงตะเวนนะ
รถค่อย
อ้าวมันเห็นหยัง
จักคนเบิ้ลเครื่องให้หยัง
ตะเวนที่ตกดินแล้วมันฝนมาก่อนจริงๆนะมันก็มันก็ฟ้าเปิดแล้วมันก็แดงขึ้น
อีเมก็อย่าตากฝนหลายเข้ามาแหน
บ่เป็นหยังมันบ่ได้แห้ง เข้าไปเอากับข้าวเนาะแม่มาต่อย
เอากับข้าวบ้านยาย ยายโทรมาไปเอากับข้าวเด้อโอ้ยควัน
ไป พี่เจ้าเอาเขาเขาก็ไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะเฮ้ย
เออเออโอเคไป
ลุงไปอาบน้ำ
กิน
ไปอาบน้ำ
ก่อนเลย
ข้าวนี่
โอ้โหควัน
ก็ได้ไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมากินจ้ะแต่ว่า
ไปไปอาบน้ำยังกินสบาย
ปาดควันรถเรื่องก่อไฟอ่ะนั่นน่ะ
ควันรถควันรถ
โอ้ย
อย่าอุดยุง
ควันรถมันสร้างพ่วงออกมาหอนนาทาง
โอ้ยเอาไป
โจ้ถ้ากินข้าวกันเด้อ
เอาไปปัวเด้อ
เออถ้ากินข้าวอาหารเราก็เยอะได้เนาะแม่มาเตยเอามาสมทบอีกยิ่งเยอะ
โอ้ยควันขาวเป็นก้อน
เดี๋ยวยายซี่ก็เอามาน่ะเดี๋ยวหนูไปเอาบ้านยายอีก
แน่
ตั้งดึงเบิ่งน้ำมันเครื่องอยู่ เดี๋ยวจะมีเตือน
เอฟซีเจ้าที่ฟ้าไม่ให้นะ
อ่าไป ไปอาบน้ำเอาสิเจ้า
ที่ไปอาบน้ำ
เออไปสาฟ้าไปอาบน้ำแล้ว
มากินเด้อ
ล้างไข่กัน
มากินข้าวเออไปไปหา
แล้วมากินน้ำ
ควันขาว
ล่างใคร
กัน
บ่ได้เลย รถเครื่องยนต์ดีเซลนั่นควันขาวนั่น ระวังดีๆ
โอ
แต่ควันดำไม่มีปัญหากับดีเซล
้ ต้องให้มันควันดำเนาะควันขาวบ่ลุง
ควันดำมันเป็นยังครับควันดำเป็นการเผาไหม้ครับ
โอ้ควันขาวแล้วไม่ได้นะพ่อเอ๋ย
ขาวก็ได้ครับ นี่คือคนสังพงนี่
บ่เก็บไว้บ่อันนี้ มาบ่มาบ่
นี่ยัง
นั่งเฝ้า
พอ
นี่เด้มา
อยู่จ้า
เราเฝ้าอยู่นี่เด้
ต่อยอยู่ ควันขาวอะไรก็ดอเนาะ
กลับไปเอา
แห้งอัดแห้งควันขาวๆอ่อน
ไปแล้วค่ะ แม่ตอมไปเอา กับข้าวนะคะมาเดี๋ยวลุงไปอาบน้ำเดี๋ยวเขาออกมากินข้าวด้วยกัน
โอ้ผมไปผมไปอาบน้ำกันนะ
จ้า
มันกินนะกินแซ่บ
แม่นั่นละ นี่นะคะลุงก็ไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมากินข้าวชวนป้าแตนมาด้วยเด้อ
ก็ฝนก็กำลังมามามาหยุดๆนะคะทุกคน
มาก็ไม่แรงเนาะน้องมองปอน ท้องฟ้าก็ดีดีค่ะนะคะพอดีพรมน้ำมนต์ประมาณนี้
ทั้งวันร้อนแบบอบอ้าว
ร้อนจน นะคะนี่ลุงก็ น่าจะเหนื่อยค่ะทำงานทั้งวันไปอาบน้ำก่อนค่ะเราค่อยมากินข้าวกันนะคะ แอนถ้าอยากเอาข้าวก็เอาเด้อ อ๋อเพื่อนเพื่อนไลฟ์บ่นะ เพื่อนน่าจะไลฟ์สดนะคะนี่ นี่นะคะ บรรยากาศยามค่ำๆนะคะหน้าบ้านแม่มาต่อยนะคะ
เต็มหม้อใหญ่นะคะ
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอ สวัสดีจ้ะสวัสดีค่ะ